ยครับพี่น้องซี่โครงหมูแล้วก็มีหมูนี่ครับ เนื้อหมูแล้วก็ได้ตำแตงครับพี่น้องแซ่บๆที่กินกับข้าวเจ้าเนาะ มาสดตำแตงให้พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ อืม อืมพี่น้อง มาครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ได้กระดูกซี่โครง หมู กับอ่า เนื้อหมูครับสีย่างเนาะพี่น้องสีย่างอ่าซี่โครงหมูครับ กระดูก หมูครับพี่น้องนี่ครับ เนี่ยพี่น้อง สิย่างตอนยาวๆเลยกับหมูก็สิหั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่นครับย่างนำครับหมักไว้ถ้าทอดถ้าหยังพร้อมครับพี่น้องนี่ครับได้ซี่โครงมาครับมากินสุดเตา ปิกนิกเหมือนเดิมพี่น้องอยู่หน้าบ้านโต้ลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะมามาครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมนำเด้อครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากเข้าหั่นเนื้อหมูแล้วครับกับซี่โครงครับแล้วไฟก็ติดแล้วครับพี่น้อง หนุ่มบุรีรัมย์ก็ได้ทำการหมักใส่กระเทียม ใส่น้ำมันหอยใส่รสดีหน่อยนึงชูรสนิดหน่อยแน่แล้วก็ซอสฝาเขียวครับพี่น้องนี่ครับหมักครับแล้วก็เหยาะน้ำปลาหน่อยนึงมันก็สิกลมกล่อมนัวแล้วก็พริกไทยครับพี่น้องมาครับมากินย่าง ซี่โครงหมูกับย่างอ่าเนื้อหมูเนาะครับเนาะแซ่บๆกินกับตำแตงเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆ เนื้อหมูแดงลงนะครับนี่ครับนี่ลงข้างกันนี่ซี่โครงครับ อืมมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับตำแตง ใส่บักกอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตำบักแตงเสร็จแล้วพี่น้อง กินเน็ตตกย่างหมูกับไก่สุกแล้วนี่ครับกินกับตำแตงเฮ้าครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับมา สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องบ่าวบุรีรัมย์สาวญ้อนครพนมน้องฟิตเนสสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับอ้าวกินแตงวันนี้หนุ่มบุรีรัมย์ได้นี่ครับซี่โครงหมูห่อนๆเลยครับพี่น้องซี่โครงหมูแล้วก็มีหมูนี่ครับ เนื้อหมูแล้วก็ได้ตำแตงครับพี่น้องแซ่บๆที่กินกับข้าวเจ้าเนาะ มาสดตำแตงให้พี่น้องเบิ่ง อือหือ อืม อืม อืมอืม เข้ากันพี่น้อง อืม อืม อือหือ พอลูกอ่อนพี่น้อง อืม นวลผักบุ้งแท้ อืม อื ตำ ตำแตงครับ อืม อืม พี่น้อง สุกดีครับ
ฮ้อนๆเลย
อืม เอาเจ้าของจังหน่อยอืมเอาเจ้า นี่พี่น้อง บ๊วย ตำแตงใส่ แซ่บๆ อืม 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 ครับพี่น้อง ครับพุ่งเหรอลูก ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อืมต้องใส่มือจังซี่พี่น้อง อือหือครับ ขึ้นฮอดบ้านเฮาเลยพี่น้อง อืม สิกินเอาเลย อืม คำใหญ่ๆพี่น้องมา อืม ผักบุ้ง อืม อืมขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องใส่มือ อืม
ติด
อืมบอกกี้เจ้าของ อืม
ครับ
ครับพี่น้อง ใส่บักกอก หน้าบ้านเฮา แซ่บพี่น้อง ตำบักแตง เนี่ย
อืม
กินอยู่หน้าบ้านโอ้บ่ได้ใส่ไมค์พร้อมพี่น้องเสียงคอยก็ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ค่อยแล้วเสียงรถดังกว่า
ครับ บ่ได้เฮ็ดกินโดยหรอกพี่น้องเมนูนี่ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องใส่มือกิน อืม อืม พี่เนยไปตามยายแมวมาแล้ว อืม มาพี่น้องโอ้ยแซ่บหลายอืม
เออดัง
มา กินผู้เดียว เพราะหั่นสดเอาสดเอาพี่น้องท้องนมบุรีรัมย์ว่าง โอ้แสบท้อง ก็กินหมู เข้าไป ดีขึ้นแล้วพี่น้องอืม อืม นี่เขาขี้ย่างพร้อมขอชิมหน่อยเด้อสาวนครพนมจังหน่อย นี่สาวนครพนม มา อืมเขาบอก อิ่มพี่น้อง ครับผู้ใดมักคลิปอัน นี่ครับ ย่างซี่โครงกับย่างหมู แล้วก็ตำบักแตงครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องบ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามากดติดตามก็อย่าลืมกดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับไปแล้วครับ